สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เช้านี้มาดูน้องแมวดูนกค่ะ FC ค่ะ มีพี่ทองกราว มีน้องหมีทอง มีคุณแม่ น้องกวางทองค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สามตัวมาดูนกอยู่ข้างหน้าต่างเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์คมพันธ์ก็มีบรรยากาศน้องแมวสวยๆมาฝาก FC ค่ะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ ยามเช้า มาเติมพลังบวกให้กับ FC ค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะคะ สู้ๆค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ พี่ทองกราว น้อง กวางทองค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ